สวัสดียามเช้าจ้า สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้คืออ่าพ่อใหญ่สิได้มาซอยตาอีกเอ่อมือหนึ่งจ้าเพื่อจะเอาหน้าต่างลงกับเสาลงว่าสันว่าจ้าแป๋วก็เลยทำเป็นหน้าที่เป็นรับหน้าที่เป็นแม่ครัวค่ะมื้อนี้ก็เลยทำอะไรคะเบอร์เกอร์ค่ะกำลังย่างเนื้อจ้ะหอมๆอืมเดี๋ยวมาดูกันนะคะหอมแล้วค่ะหอมแล้วค่ะจะได้เติมถ่านอีกอืมหอมหอมหอมโอเคค่ะมาประกอบร่างค่ะฮะ
เออยังอ่ะ
ยังพัดมาอยู่ยังไปซองมันยี่ไรเวอร์เนื้อเสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะซุปไปน้ำซุปไปน้ำย่างไปน้ำจ้ะอันนี้เดี๋ยวสิประกอบให้ตากินก้อนหมู
อืม
ฮะ
这是也得。
ได้ยังบ่มีผักจ้ะผักสลัดมะเขือเทศแล้วก็
你说那个说是伢们说不好。
เอาเดี๋ยวไอ้เสี่ยงเอามาเดี๋ยวให้ไอ้เสี่ยงไปเอามาให้
听不
หืม
听不。
เพิ่นเนี่ยไปเอาอันไอ้ซอสอันโอเคเคี่ยให้หนูอยู่หั่นมะเขือเทศใส่นิดนึงมันบ่มีลูกใหญ่เนาะจ้ะเนาะก็เอาจังซี่ล่ะมันจะมีทั้งมะเขือเคี่ยมะเขือเทศนี่แหละแล้วก็สลัดหอมหัวใหญ่แต่แป๊วกับมักเนื้อใส่หอมหัวใหญ่ล่ะจ้ะอันนี้แบบเฮ็ดให้ครัวบ้านๆนะคะเฮ็ดให้ตากินเฮ็ดให้ครอบครัวกินไม่ต้องมีดราม่านะคะครั้งแรกนะคะครั้งแรกที่ตาที่ได้กินเบอร์เกอร์ด้วยค่ะครั้งแรกที่ได้กินโอ้โอ้แรงวันแล้วก็ย่างไปน้ำจ้ะแล้วสิให้ตากินก่อนนี่โอเคค่ะมาเดี๋ยวนะมีชีสด้วยนะคะใส่ชีสด้วยเด้ออันนี้แต่แล้วแต่ชอบเนาะแต่ว่าตามักอยู่แล้วล่ะชีสเพราะว่าเคยเฮ็ดเบคอนให้กินอ้าวนึกว่าตัดแล้วขนมปังซื้อมายังบ่ตัดเลยจ้ะเด้อนึกว่ามันตัดแล้วแล้วก็เลย <laughs> โอเคค่ะไม่เป็นไรอันนี้ขนมปังขนมปังเบอร์เกอร์นะคะอ่าแล้วแต่คนชอบนะคะใครจะย่างก่อนก็ได้จ้ะขางไฟก่อนหรือว่าบ่ขางไฟก็ได้อันนี้แบบตาเพิ่นนั่นฟันไม่ดีนะคะก็เลยแบบว่าไม่ต้องขางนะคะเพราะว่ามันจะแข็งเนาะค่ะไทยเอาขางไฟมันจะแข็งจ้ะเอามาอย่างนี้ใส่นิดนึง ว่าตาชอบมายองเนสนะคะ ตอนนี้พี่ชายกำลังไปเอาวันอันนั้นอยู่ แล้วก็เนื้อย่างนะคะ เบอร์เกอร์นะคะ เอาชิ้นใหญ่ๆเลยให้ตา ชิ้นนี้เลยค่ะ โปะไปเลยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสลัดลงก่อน <laughs> เอาสลัดลงก่อนนิดนึง ผักสลัดกับเอ่อตาลิโต้แล้วตัวจ้ะผักสลัดซื้อมาได้สองสามมื้อละ ผักสลัดแพงเลยจ้ะ เดี๋ยวสิหาปลูกเดี๋ยวพ่อเอาหอมหัวใหญ่สดป่ะพ่อ พ่อมักสดป่ะ
มันจะออกดังบ่ล่ะ
เอาป่ะ กับบ่บ่ดังปานใดเดี๋ยวหนูเอาใส่แค่สองวง อ่า เอาใส่แค่สองวงเนาะ เพราะว่าตาเพิ่นยานออกดังจ้ะ <laughs> นี่แล้วก็ใส่ชีสนะคะให้ตากินก่อน
ก็ออกแล้วก็จะได้เอาไม้ซอยมันได้นี่มีทางต้น
หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
ไปร้านนี้ก็ได้
นี่ค่ะ มายองเนสนะคะ แล้วก็สลัดมะเขือเทศ ชีส แล้วก็เบอร์เกอร์ค่ะ เดี๋ยว อันพ่อใส่อันพ่อมักซอสมะเขือเทศปะ
ใส่รถ
ใส่มาตีโอเคค่ะ เดี๋ยวใส่นะคะ เดี๋ยวไอ้กำลังเอามาที่ใส่มายองเนสล่ะ
บ่มี
เอาบ่มี โอ้ยบ่มีพะนะจ้ะ ไม่มีก็ไม่เป็นไรอะ
บ่มันมีให้แก้วรสชาตินะ
เอาเว้ยเงืดไหล <laughs> บ่เป็นหยัง เอาอะไรมากก็มา มันก็สลับคือกันนั่นละ
นี่ก็โลซ่าสามล้านไปทำสามล้านบ่ดิ
อืมพ่อสิกึบป่ะสัน
ฮะ
คือพ่อกึบป่ะเสียไอ้เสี่ยงไปเอา
หยุดอยู่
กึบพะนะอยากอยากกึบพะนะไอ้เสี่ยงพ่ออยากกึบ
เอาเอาเอา
เอาหยังพ่อ พ่อสิกึบอันใด
เอาเบียร์บ่มันเรามันเด็กต้องกินเสื้อหน้าบางหน้า
พ่อเอาอันใดพ่อ
มันได้ก็ได้
อันใดก็ได้เอามาให้โหลดไอ้เสี่ยง เอาเขาคือเปิดมาได้
แต่ว่าเบียร์อันนั้นไม่ใช่ไงอยู่ได้กินน้ำเด้อล่ะเอาเบียร์เนาะสนะเอาเบียร์สร้างมาขวดหนึงแม่นบ่
อ่ะอ่ะ เปิด เปิดมาได้ โอเค เอามาขวดหนึ่งเอาพ่อเนี่ยใส่ในกระเป๋าให้นะ
หือนี่แล้วเสียบปลายมันอยู่นี่
เออ พ่ออยู่บ่ โอเค
เดี๋ยวช็อตบ่สั่น
บ่
เอาแต่เบียร์
เออ
อืม
ยายจะเอาบ่สัน
ฮะ
ยายจะเอาบ่สันฮะ
เออขวดน้อยมันหกสิบอันสองหกสิบสาม
อืมอ่ะเอามาใส่พ่อ เอา เอา โอเค อันนี้คือซอสมะเขือเทศด้วยค่ะเด้อ ใส่เพื่อจะให้ เอาพ่อกะสิบ่กึบก่อนว่าจังสิกิน
ทุกคน
<laughs> เอ่อ เรียกน้ำย่อยจ้ะพ่อได้กินข้าวแซ่บ เอา โอเค นี่ค่ะเป็นแต่แซ่บบอ อันนี้คือนี่ล่ะเสียงลงนะลูก นี่ค่ะ พูดนะ กินเบอร์เกอร์ต้องอาปากกว้างแล้วเด้อ <laughs> เอาพ่อ <laughs> เดี๋ยวโต๊ะโต๊ะเดี๋ยวตานั่นมากันเอาว่างมานี่ เจ๊ไว้แมงวันได้อ๋อน้องอ้อยเอาอยู่นี่มาล้างมือเลยค่ะลุกล้างมือเลยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเอ่อ มาเห็ดอันแผ่นที่สองเนี่ย
น้องไอ้ไม่ชอบอย่างนี้ไม่ชอบ
แผ่นที่สองนะคะ แบบชิวๆนะคะไม่ต้องดราม่านะคะ แบบบ้านๆน่ะเพราะว่าแป๋วเฮ็ดแป๋วที่จริงแล้วแป๋วมีอุปกรณ์หมดเลยค่ะที่ตัดขนมปังนู่นนี่นั่นสารพัดมีเบิดค่ะแต่ว่าอยู่ในกล่องให้ยายเขาเฮียนใหม่ก่อนจังงัน ไอ้สิได้
เนี่ยมันพ่อข้าก็หาโมงแล้วเด้อ
ฮะ
ใกล้ที่หาโมงแล้วเด้อสนอง
ตีโอ้ยจะมันเร็วเนาะปับปับข้าวเดียวอันนี้ก็บ้าก็ว่าเปลี่ยนได้บัดนี่ หืม นี่หล่าตัดสลัดมาลูกเอาบ่สลัด เอาไหมเอาสลัดไหมเอายืนบ่เอาจักหน่อยนะ เอาน้อยๆนะ นี่ไปเคี่ยวบ่ เอามะเขือเทศไหม
เอาจ้ะ
เอาจ้าโอ้ โอเค นี่ เอาชีสได้ไหม
เอา
มาใส่ชีสกับมาแซ่บนะคะเด้อ นี่ซอสมะเขือเทศไหมคะ
เอาค่ะ
เอาค่ะเดี๋ยวเอามะเขือเทศใส่ก่อนเราถึงจะ เอาชีสใส่โอ๊ยแมงวัน เอา ลงยากแต่โว้ย ปกปกปกอยู่ไปเลยกับบ่ออกให้ ง่ายอีหล่ะเอาไปเอาซอมมาให้แม่แป๋วด้วยลูกไป เคลียร์เคลียร์เอาเอาซอมเคลียร์เอา มันบ่ออกให้แม่ อืม โอเคค่ะ นี่ซ่อม จวกลงไปสิเลย นี่ โอเค โอเค แล้วก็ นี่แล้วก็เบอร์เกอร์ โอ้ คือเป็ดอะแซ่บแต่นอกบัดนี้เนาะ เอาอ่ะข้าวมีไงเด้อ
โอ้หลายน้องไอ้เห็นบ่มัก
อ่ะข้าวมีไงเด้อจะสิกินได้เด้อ อ่ะกัดเลยค่ะกัดเลยเดี๋ยว หันกล่องมาใส่เบิ่งด้วย เบิ่งคนกัดเบอร์เกอร์ด้วย อ้าวเร็วกัด
โอ้เก่ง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 
เอ อเสียปะ กัดมันถึงเนื้อเด้อลูกเด้อโอเคค่ะเดี๋ยวแป๊วสีทายตายกัดลองเบิ่งก่อนเดี๋ยวจังสี continue นะคะ